นะครับด้วยซีรีส์ข้อสอบฟิสิกส์ง่ายๆนะครับที่จะหยิบเอาข้อสอบที่มันไม่ได้ยากมากนะครับมาเฉลยแล้วก็มาแนะนำให้ฟังนะครับข้อนี้ถามว่ามะพร้าวผลหนึ่งเนี่ยมีมวลหนึ่งกิโลกรัมนะครับตกจากต้นสูงห้าเมตร จากพื้นเนี่ยอยากทราบว่า งานของมะพร้าวลูกนี้เป็นเท่าใดนะครับเวลาเราจะทำโจทย์เรื่องนี้ให้เรากำหนดก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรมาเนาะโจทย์เขาโฟกัสพื้นกับมะพร้าวครับซึ่งพื้นกับมะพร้าวเนี่ยห่างกันอยู่ ห้าเมตรนั่นเอง นะครับพอห่างกันอยู่ห้าเมตรแบบนี้ให้เรากำหนดตำแหน่งไปครับตำแหน่งที่หนึ่งอยู่บนต้นกับตำแหน่งที่สองอยู่บนพื้นนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเราจะพบว่า มะพร้าวเนี่ยมีมวลแล้วก็มีความสูงนะครับดังนั้นตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยจะมีพลังงาน ศักย์นั่นเองซึ่งเท่ากับ เอ็ม จี เอช เนาะทีนี้มาดูตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่สองพบว่าถ้ามะพร้าวมากองอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมันตกลงมาแล้วเนี่ยมันมีความเร็วไหมคำตอบก็คือไม่นะครับ พลังงานจลน์ก็ไม่มี นะครับเรามาดูพลังงานศักย์บ้าง พลังงานศักย์ มะพร้าววางอยู่ที่พื้นไม่มีความสูงแสดงว่าความสูงเป็นศูนย์พลังงานศักย์ก็เป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นครับดังนั้นข้อนี้ เราก็จะได้ว่า ตามกฎอนุรักษ์พลังงานเนาะก็คืองาน ก่อน นะครับบวก พลังงานก่อนนะครับบวกงานให้ เท่ากับ พลังงานหลัง บวกงาน สูญเสียนะครับ อืม งานให้เรามีไหมตำแหน่งที่หนึ่งเราไม่ได้ไปผลักมันลงเราไม่ได้ไปออกแรงกระทำกับมันเพราะฉะนั้นไม่มีงานให้งานให้พจน์นี้เป็นศูนย์นะครับพลังงานตอนหลังตอนหลังคือตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองก็ไม่มีพลังงานเช่นเดียวกันดังนั้นเราก็จะเหลืออยู่ สองพจน์นะครับนั่นก็คือพลังงานก่อนเท่ากับงานสูญเสียนั่นเอง พลังงานก่อนคือตัวไหนก็คือตำแหน่งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นพลังงานก่อนคือ เอ็ม จี เอช นะครับเท่ากับ งานสูญเสียนะครับ อืม ทางนั้นแทนค่าเลย M คือหนึ่งกิโลกรัม เนาะความเร่งคือสิบเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับความสูงคือห้าเมตร เท่ากับงานสูญเสียนะครับดังนั้นคูณกันเบ็ดเสร็จงานสูญเสียของเรา จะเท่ากับ ห้าสิบ จูลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ งองูครับ